เปิดค่าตัวโป๊ปธนวรรธน์งานละครพรีเซนเตอร์พุ่งแรงแซงทุกโค้งโป๊ปธนวรรธน์เปิดเรทค่าตัวของการรับเล่นละคร รับงานพรีเซนเตอร์ และรับ 3 บทบาทในพรหมลิขิตอู้ฟู่สุดๆ ละครพรหมลิขิตทางช่อง 3 ต้องบอกว่าปังมาก เปิดตัวอย่างสวยงามโกยเรตติ้งทุบสถิติทุกช่องทางจริงๆ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อละครดังกระแสของทัพนักแสดงก็พุ่งแรงไม่แพ้กันจริงๆ โดยเฉพาะพระเอกและนางเอกของเรื่องที่เดินสายออกงานรับงานทีๆเลยทีเดียว และจากละครพรหมลิขิตที่นางเอกเบลล่ารานี เคยให้สัมภาษณ์ไว้กับการรับ3คาแรคเตอร์ในเรื่องนี้ หลายคนอยากรู้ว่าเธอได้ค่าตัวแบบคูณ 3 หรือไม่ และเธอก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งแน่นอนว่าทางฟากฝั่งของพระเอกที่รับบทโดยโป๊ปธนวรรธน์ วรรณภูตกับ 3 บทบาทในเรื่องทั้งเป็นคุณพ่อและคุณลูกแฝดพ่อฤทธิ์พ่อเรืองพี่น้อง กับเรทค่าตัวนั้นคูณ 3 เช่นกัน ซึ่งละครพรหมลิขิตมี 26 ตอน และเรทค่าตัวของโป๊ปอยู่ที่ตอนละ 80,000 บาทบวกๆ นอกจากนี้เชื่อว่าโป๊ปหลายแบรนด์ติดต่ออยากร่วมงานด้วยอย่างแน่นอน ซึ่งเรทค่าตัวของการรับงานพรีเซนเตอร์ของโป๊ปนั้น มีรายงานไว้ว่าเริ่มต้นที่ 7 ล้านบาท และในส่วนของการรับงานอีเวนต์ต่างๆนั้น เริ่มต้นที่ 250,000 บาทบวกๆ ทั้งนี้โป๊ปยังทำธุรกิจอาหารเสริมเพื่อสุขภาพอีกด้วย เรียกว่าโสดหล่อรวยเป็นที่หมายปองของสาวๆเบอร์ต้นเลยทีเดียว